สวัสดีครับกลับมาพบกับการรีวิวจากช่องลุงอีกแล้วนะครับวันนี้ลุงมีของเล่นนะครับ น้องๆหลายคนนะครับคงจะเคยเห็นเจ้าอุลตร้าแมนที่ลุงรีวิวไปแล้วนะครับที่เป็นในส่วนของสัตว์ประหลาดอุลตร้าแมนนะฮะ หลายคนก็ช่วยมาบอกชื่อสัตว์ต่างๆเหล่านี้นะครับที่เป็นสัตว์ประหลาดนะครับ แล้วก็มีคนเรียกร้องมาว่าอยากให้ลุงช่วยรีวิวอุลตร้าแมนอีกนะครับเพราะชอบมากแล้วก็ติดตามอุลตร้าแมนอยู่ ซึ่งลุงได้สังเกตแล้วก็ติดตามมาว่าเอ๊ะ แฟนๆคลับที่ตามมาดูอุลตร้าแมนเนี่ยจะอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่กันนะครับซึ่งลุงก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าหลายๆคนชอบดูอุลตร้าแมน จะบอกว่าอุลตร้าแมนเป็นการ์ตูนที่มีมานานมากแล้วนะฮะหลายสิบปีแล้วแล้วก็น้องๆที่ดูกันเนี่ยจะอยู่ในช่วงน่าจะประมาณประถมปลายเนาะถึงมัธยมต้นหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดน้องๆคนไหนอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่ช่วยคอมเมนต์บอกลุงหน่อยนะครับลุงจะได้ดูว่าน้องๆที่ตามอุลตร้าแมนอยู่เนี่ยอายุเท่าไหร่กันนะฮะแล้วก็ลุงมีตัวนี้มานะครับตัวใหม่นะครับเป็นสัตว์ประหลาดอุลตร้าแมนอีกแล้วนะครับโอ้โหถ้าอยากให้ลุงรีวิวอีกลุงก็จัดมาให้เลยนะครับสำหรับอุลตร้าแมนตัวนี้ลุงลองทำการบ้านมานิดหน่อยนะเขาบอกไว้ตรงนี้ว่า Spark Dolls นะครับ Ultra Monster 500 500 500 เนาะ ก็จะซื้อมาจากเดอะมอลล์นะครับเห็นราคากันตรงนี้เห็นเลยนะฮะ แล้วถ้าเป็นส่วนของลิขสิทธิ์นะครับก็จะมีตัวสติกเกอร์สะท้อนแสงแวบๆตรงนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้ลุงไปดูมาเอ๊ะมันชื่ออะไรเพราะลุงไม่มีความรู้เกี่ยวกับอุลตร้าแมนเลย แต่ว่าก็ต้องทำการบ้านนั่นแหละ ก็ไปดูมาชื่อ Thunder Darambia นะครับตัวนี้ ดูหน้าตาเขานะฮะแล้วก็ลองไปเปิดหาดูว่าเอ๊ะแล้วเขา มีการออกอาวุธมีการต่อสู้อะไรยังไงพิเศษต่างๆหรือเปล่ามาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันเลย ก่อนอื่นนะครับจะต้องตัดป้ายนี้ออกก่อนนะ ตัวป้ายนี้นะครับก็จะเหมือนเวลาเราซื้อเสื้อผ้ามานะครับก็จะมีปลายอีกด้านหนึ่งที่เขาเย็บด้านใน แล้วเขาก็จิ้มออกมาด้านนอกนะฮะเวลาตัดก็ตัดไปเลยดังนั้นก็จะมีเศษที่อยู่ด้านในที่เป็นตัวส่วนที่เขากักไว้จะอยู่นะลุงก็จะใช้วิธีไหนรู้เปล่าลุงก็จะถอดตัวออกมาเลย <laughs> แล้วก็เทเศษออก นะฮะเศษที่เป็นหัวจริงๆจะไม่ทำก็ได้นะแต่ว่าก็เอาออกก็ได้อะไรอย่างนี้นะฮะ ดูเขาเวลาผ่าครึ่งตัวนี่ไงเศษออกมาละ เด็กๆก็คงเคยเห็นเวลาซื้อผ้ามาก็จะเป็นเศษแบบนี้นะ แล้วก็ผ่าครึ่งตัวมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะก็ใส่เข้าไปได้เหมือนเดิมนะครับตัววัสดุเป็น เหมือนยางนิ่มๆนะฮะดีมากเลยนะครับ สามารถถอดประกอบแล้วก็ใส่ได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับลุงดูจากหน้าตาแล้วนะครับ คล้ายๆกับก็อดซิลล่าเลยนะฮะ ก็อดซิลล่าที่เป็นสัตว์ประหลาดเหมือนตัวลิงยักษ์อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ ตอนที่เขาเดินนะครับ จะมีดูใกล้ๆจะมีเหมือนตานะฮะ ตาสองดวงเลยนะครับ ดวงตาเขาแล้วก็ฟันนี่แบบโอ้โหดูแหลมคมมาก สองด้านจะเป็นเหมือนกันนะครับ แล้วตาเขาเนี่ยจะมีลำแสงสีเหลืองออกมานะฮะ เป็นลักษณะแสงสว่างนะครับ ไม่ใช่เป็นลำแสงที่พุ่งออกมานะ แต่เป็นแสงสว่างสีเหลืองเลยเป็นทองทองอย่างนี้นะ แล้วก็เวลาเขาต่อสู้เขาจะมีลำแสงสีฟ้านะครับ ปล่อยออกมาจากตรงนี้ได้นะครับ เป็นเหมือนสายฟ้าเลยนะครับ สมกับชื่อ Thunder เลยนะฮะ แล้วเวลาวิ่งไปกอดศัตรูตัวอื่นนะครับ ที่ต่อสู้ด้วยเนี่ยเขาก็จะช็อตเลย ช็อตเป็น กระแสไฟออกมารอบตัวศัตรูเลยนะครับ สุดท้ายนะครับที่ต่อสู้กับอุลตร้าแมนได้นี่เป็นอุลตร้าแมนกิงกะตอนหนึ่งที่ดูมานะฮะ ก็คืออุลตร้าแมนกิงกะจะปล่อยอาวุธสายฟ้าชื่อกิงกะทันเดอร์บอลนะครับ แล้วก็ ขว้างมาใส่เจ้าตัวนี้ลอยแล้วก็ระเบิดกลางอากาศ ก็เป็นอันจบเรื่องเลยนะฮะ อ่ะเรามาดูหน้าตาใกล้ๆเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวของลุงนะครับสำหรับสัตว์ประหลาดอุลตร้าแมนตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Thunder Darambia นะครับ เห็นตัวแล้วก็ถ้าเห็นของจริงลุงก็เชื่อว่าลุงก็วิ่งเหมือนกันนะฮะเราเห็นหน้าตากันไปแล้ว แล้วก็ถ้าอยากจะให้ลุงรีวิวกับเจ้าของเล่นอุลตร้าแมนอีกครั้งนะครับ ก็บอกกันได้เลยนะฮะเมนบอกกันเลย แล้วก็อย่าลืมกลับมาติดตามการรีวิวจากลุงอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ